เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ภายในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกท่านในการติดตั้ง mod กันเองนะครับแล้วก็ในการ search หา mod ที่เราต้องการด้วยนั่นเองนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Steam เลยนะครับแล้วก็ไปยังตัวเกมของตัวเองเลยนะครับก็คือเกม Ark นั่นเองนะครับและให้เรามาเลือกตรง Workshop นั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อเราเข้ามาตรง Workshop แล้วเนี่ยจะมีให้คำว่าเปิดหานะครับให้เรากดคำว่าผลงานนะครับผมเราจะเห็นเป็น mod แบบว่าเป็นอันๆครับถ้าสมมุติว่าเรากดเป็นชุดสะสมไปมันก็จะเป็น mod ในส่วนของที่เป็นเซตเขาจัดมาให้แล้ว ตรงนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันดูระยะเวลาของความฮิต mod ได้นะครับผมเราจะสามารถเลือก mod เล่นได้ที่แบบว่ามีเครดิตเยอะๆนะครับแบบว่าเป็น mod แบบจริงๆแน่นอนนะครับไม่ติงนังนั่นเองเอาละครับทีนี้เราจะมาคีย์ mod กันนะครับผมผมจะ search เป็น mod อุลตร้าแมนแล้วกันก็ปรากฏว่าไม่เจอนั่นเองครับ mod Pacific Rim ก็ไม่มีอีกเช่นกันครับโอ้โหโคตรเสียดายเลยอ้าวลองมา search คำว่า movie ดูเผื่อจะเจอเป็น mod เกี่ยวกับหนังเออมันก็มีแค่ Jurassic World เอาละครับนั้นเรามา search คำว่า Godzilla ดีกว่าเป็น mod ที่ผมกำลังทำซีรีส์นี้อยู่นั่นเองครับ มันก็เจอเป็น mod พวกนี้เลยนะครับ เพียงแค่ว่าเราต้องคีย์ชื่อ mod ให้ถูกนั่นเองนะครับ แต่ mod ในเกม Ark เนี่ยผมขอบอกไว้เลยว่าคนที่พัฒนาแบบทันควันมีค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับ เนื่องจากหลาย ๆ ปัจจัยนะครับผมไม่ค่อยมีใครสอนวิธีการทำซะด้วยนั่นเองครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะโหลดสัก mod สอง mod ไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mod mod หนึ่งนะครับเป็นเป็น mod ไคจูนั่นเองนะก็น่าสนใจเหมือนกันอ่านี่เขามี set pack ของเขาด้วยนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก mod ไดโนเสาร์ที่เขาจัดเซตเอาไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ผมไปสะดุดตากับโอ้ Siren Head mod นั่นเองครับ แม่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ แล้วก็ตัวเกม Ark นะครับ เมื่อเรากด install mod มาแล้วเนี่ย มันจะไม่ install หน้า Steam อย่างเดียวนะครับ เราต้องเข้าไปในเกมด้วยนะครับ แล้วก็รอมัน install ในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อโหลด mod เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมา add mod เข้าไปในตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ วิธีการ add mod ก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ add mod ก็ mod ก็จะไม่ไม่ปรากฏในเกมเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เลือก map แล้วก็เล่นได้เลย จริงๆนะครับ ถ้า search หาชื่อ mod ไม่เจอนะครับ ผมแนะนำให้ไป search ทาง Google นะครับ หรือไม่แน่ก็ไปดูตาม YouTube เอานะครับ ที่เขาจะรีวิว mod หรือเล่น mod ต่างๆ นั่นเองนะครับ บางทีเขาอาจจะทิ้งพวกชื่อ mod เอาไว้นะครับ สาเหตุมาจากอะไรที่จะต้องไปดูพวกนี้นะครับ เราไม่สามารถ search บาง mod ได้ใน Steam นะครับ เพราะว่าชื่อของ mod เนี่ยอาจจะไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเลยนะครับ อาจจะเป็นชื่ออื่นไปเลยอย่างเช่นพวกภาษาจีนนะครับ ซึ่งพวก mod อนิเมะหรือการ์ตูนส่วนใหญ่เนี่ยจะพัฒนาโดยคนจีนนั่นเองครับ ก็เลยจะไม่ค่อยมีชื่อ mod เป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือไม่ค่อยมีคนพัฒนา mod ที่เป็นเอ่อที่เป็นพวกตะวันตกนั่นเองนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็น mod อะไรพวกนี้นะครับดังนั้นผมแนะนำให้ไปดูพวกคนจีนคนเวียดนามเขารีวิว mod นะครับ แล้วก็ไปนำชื่อ mod มาคีย์ใส่ในตรงตารางหา mod ใน Steam นั่นเองครับ มันจะทำให้เจอง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ดีกว่าเราไปนั่งหา search เรื่อยๆ แล้วก็กว่าจะเจอนั่นเองครับ เราไปใช้ดูได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนั่นเองในการหา mod ครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เมื่อเราอยากจะเล่น mod อะไรที่มันจับยากหรือ summon ยากเลยเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้คู่กับ mod Nucleus นั่นเองนะครับ ซึ่ง mod Nucleus เนี่ยมันจะเป็น mod ที่ช่วยในการเสกของเสกสัตว์เสกไดโนเสาร์ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ซึ่งตัว mod เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าดีเลยนะครับ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาด้วยจะมี lag มีค้าง หรือว่าบางตัวอาจจะใช้ฟังก์ชันนั้นฟังก์ชันนี้ไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้แค่บางตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะนี่สาธิตให้ดูเลยนะครับ วิธีการเสกเจ้า Siren Head ออกมานั่นเองครับ นี่เฟี้ยวปะล่ะ mod นี้มันมีข้อดีก็คือสามารถเลือกเลเวลได้นะครับ เลือกเอ่อความโหดของสถานะต่างๆ ได้นั่นเองครับ แล้วก็เลือกเพศได้ด้วย แล้วก็ tame ไม่ tame ก็แล้วแต่คนใช้เลยรับก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวเรามาดู Siren Head ซัดกับไอตัวนี้ก่อนละกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรเหมือนกันเนาะโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มาสั้นๆเลยนะครับ สอนวิธีการลง mod นั่นเองนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรสามารถสอบถามผมมาได้นะครับผมแล้วก็ปัญหาเก่าผมก็ไม่ได้ตอบไปแล้วนะครับ มันนานเกินที่ผมจะตอบแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบายครับ